สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนเองค่ะนะคะ จริงๆก็จะบอกกับทุกๆคนหลายๆคนว่าทำไมพี่เพนถึงเริ่มต้นจากงาน VJ เพื่อจะเข้าสู่วงการบันเทิงไทย คือต้องขอบอกกันว่าเห็นน้องสาวทำงาน VJ ตัวเองก็เลยอยากลองทำงานมั่ง แค่พูดคุยเปิดเพลงแล้วก็ คุยเปิดเพลงแล้วก็ คุยโต้ตอบกับคนที่ติดตามเราในแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็เปิดเพลงนะคะ แล้วก็บางทีก็ร้องเพลงมั่ง ทำไมเราจะทำไม่ได้ เราทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าเราเคยผ่านงานวงการบันเทิงทั้งในไต้หวัน แล้วก็ในจีน แล้วก็ในเกาหลีมาก่อนนะคะ หลายๆคนไม่รู้ใช่ไหมว่าพี่เพนเริ่มต้นจาก เข้าวงการบันเทิงไต้หวันครั้งแรกจากบทซันชัย 2000 ตั้งแต่ปี 2000 นะคะ ที่สลับตัวกับการเล่นกับพี่ตาเอสอะ นั่นอะการเข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกตั้งแต่ปี 2000 นะคะ ในรายการรับบทเป็นซันชัย ที่สลับตัวกับพี่ตาเอส ตอนนั้น เรา จริงๆแล้วเรามีอายุได้ประมาณ น่าจะ 12 ปีอะที่เป็นซันชัยที่สลับตัวกับพี่ตาเอสภาค 1 ภาค 2อะ คือเป็นการสลับ character กันอะคือเราจะอยู่กับ F4 แล้วพี่ตาเอสก็จะ เราจะทอดฉากกับเจอรี่แล้วก็พี่วิกอะนะคะ ใช่ คือเราเป็นซันชัย 2000 2001 แล้วเราก็ทำงานที่วงการบันเทิงไต้หวันร่วมกับพี่วิกเลยมา จน เราเข้ามาอยู่วง Girls' Generation เกิร์ลกรุ๊ปในฐานะแทยองวง Girls' Generation เราเป็นเด็กฝึกวง Girls' Generation ในฐานะแทยองวง Girls' Generation เพราะฉะนั้นน่ะไอตัวแทยองวง Girls' Generation ที่น้องๆหลายๆคน เห็นว่าเป็นนักร้องวง Girls' Generation ก็คือตัวพี่เพนอดีตอะตัวพี่เพนอีกคนหนึ่งตอนเป็นอดีตอะนะคะ จริงๆแล้วพี่เพนก็คือแทยองวง Girls' Generation นั่นแหละนะคะ แต่มันเป็นตัวพี่เพนยังอยู่ในช่วงอดีต ตอนนั้นยังเป็นสาวๆอยู่ที่ยังเป็นทำงานเป็นนักร้องวง Girls' Generation แล้วเป็นเด็กฝึกวง Girls' Generation มาก่อน ถ้าถามว่าวง Pop Girl มันมีจริงไหม มีจริงค่ะ เราทำงานร่วมกับน้องเรนนี่หยางก่อนนะคะ เรนนี่หยางก็คือเสี่ยวโหยวอะตอนนั้นที่ไต้หวันก่อน คือเราเป็นเด็กฝึกวง Girls' Generation ในฐานะแทยอง หลายๆคนไม่รู้ว่าพีลย่ากับแทยองคือคนคนเดียวกันแต่มันคือตัวพี่เพนในอดีตนะ มีคนบอกว่าหน้าตาเหมือนกันมากรูปร่างผิวพรรณเหมือนกันมาก คือตัวพี่เพนอีกคนหนึ่งในอดีตนึกออกปะคนละช่วงกาลเวลากันนะ คะ ใช่ หลายๆคนไม่รู้ไง ก็จะบอกให้รู้แล้วเราก็เข้าสู่วงการบันเทิงในการเกาหลี ในฐานะการรับบทเป็นอันจีอุน รับบทเป็นกึมจันดีและรับบทเป็นซันชัย 2018 อันจีอุนเป็นละครที่เล่นคู่กับพี่เลน เรื่องแรกเลยฟูเฮาสะดุดรักที่พักใจพี่ซองเฮเคียวสลับตัวรับบทกับเราโดยเฉพาะฉากที่เราเข้ากับพี่เลนอ่ะ คือเราจะเป็นคนเล่นแล้วพี่ซองเฮเคียวที่มีใบหน้ารูปร่างผิวพรรณใกล้เคียงกับเรามากที่สุดอ่ะ ก็จะเป็นเข้าฉากกับนักแสดงคนอื่น จะมีคนพากย์เสียงเรากับพี่ซองเฮเคียวคือเราพูดภาษาเกาหลีนะในการแสดงอ่ะแต่ว่าจะมีคนพากย์เสียงพี่เพนจะมีผู้พากย์เสียงตัวละครของพี่เพนบทต่างๆนานาที่พี่เพนทำการแสดงพากย์เสียง แม้กระทั่งแทยอง ตัวที่พี่เพนร้องเพลงอ่ะ จะมีคนพากย์ร้องจะมี นักร้องเกาหลีอ่ะร้องแทนพี่เพน จริงๆแล้วพี่เพนร้องจริงไหมก็เต้นจริง ไม่ได้เสียงจริงไม่ได้เสียงจริง ไม่ได้เสียงร้องเพลงเกาหลีจริงเสียงคนละเสียงกัน นะคะจะมีคนลิปซิงค์เป็นลิปซิงค์ค่ะนะคะ จะมีนักร้องชาวเกาหลีเป็นคนเสียง แล้วพี่เพนก็จะร้องเป็นบางเพลง หลายๆคนไม่รู้ไงเราเป็นเด็กฝึกวง Girls' Generation อ่ะ นักก็ไม่รู้ไงว่าพี่เพนกับแทยองวง Girls' Generation คือครูคนเดียวกันอะไรเงี้ย ถามว่าวง Girls' Generation มีส่วนสูงเท่าไหร่ก็170 ฝาแทบทุกคน ก็เพื่อนร่วมวงอ่ะโดยเฉพาะฮโยยอนอ่ะโฮยอนอ่ะสูงสุด180อ่ะ เพนสูง172 173ประมาณเนี้ย180 ฝาแทบทุกคน170 ฝาทุกคนเลย ไม่มีใครเตี้ยเลยวงเนี้ย หลายๆคนไม่เคยเจอตัวจริงไง แล้วก็มีเจสสิก้าแต่ว่าเจสสิก้าโดนไล่ออกจากวง ตอนนี้ตัวพี่เพนในอดีตทำงานเป็นแทยองอีกคนหนึ่งอยู่ เพนไม่ได้ทำแล้วนะคะก็ ยังไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงเกาหลีจะชิมงานในวงการบันเทิงไทยเริ่มต้นจากงาน VJ จะลุดแล่นเข้าสู่วงการบันเทิงไทยในปี 2022 ในฐานะลูกสาวของชมพู่อารยาคนโต นึกออกปะ ใช่ คือพี่เพนต้องการมาเป็นอันดับหนึ่งของโลก ต้องการให้แบรนด์พีริยาอินวันเนอร์เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลก นั่นคือจุดประสงค์ที่ตัวเองตั้งไว้ คือหลายๆคนก็จะ ต้องการให้พี่เพนเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาอะไรเงี้ย จะเป็นสาวเอเชียที่ดังไกลระดับโลก นะคะ คือแบรนด์พีริยานี่จะต้องเป็นอันดับหนึ่งของโลก เพื่อขยายฐานการผลิตของบริษัทเต้าหมิง ก็คือบริษัทไชน่าแกน ของคนจีนนั่นแหละ ตอนนี้มีธุรกิจเกือบจะล้มละลาย เนื่องจากโควิดมันระบาด กิจการห้างปิดทำการ แต่บริษัทเรามีเงินทุนมหาศาล และสามารถกู้เงินได้มหาศาล เนื่องจากพ่อเราสะสมทองคำไปเยอะ บริษัทไชน่าแกนหรือคนจีนรู้จักกันก็คือบริษัทเต้าหมิงกรุ๊ปแหละ บริษัทยักษ์ใหญ่ของจีน นะคะ นึกออกป่ะคนไทยจะรู้จักในนามบริษัทไชน่าแกน บริษัทเรามีเงินทุนมหาศาล บริษัทเรามาเป็นอันดับหนึ่งของโลก หรือบริษัทเต้าหมิงกรุ๊ปนั่นแหละ คนไทยอาจจะรู้จักอีกชื่อนึงคือหมิงซื่อหมิง บริษัทเงินทุนยักษ์ใหญ่ของโลก เป็นกิจการที่บ้าน เพนต้องการให้บริษัทของพ่อสกุลเต้าหมิงตระกูลอินวันเนอร์เป็นยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกและครองอันดับหนึ่งของโลก สินค้าแบรนด์เนมต่างๆก็จะติดต่อให้ห้างสรรพสินค้าต่างๆก็จะติดต่อจ้างมีเพนเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาอะไรเงี้ย จะเป็นพรีเซนเตอร์รับรีวิวเฉพาะในห้างสินค้าของพ่อ อย่างห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมันก็เป็นของพ่อ กิจการในไทยแทบจะทุกกิจการอะล้วนแต่ เป็นของพ่อทั้งนั้นแหละ พ่อครองอันดับหนึ่งในไทย นะคะพ่ออันดับหนึ่งในไทยและอันดับหนึ่งในเอเชีย ตอนนี้พ่อกำลังตีตลาดยุโรป ตอนนี้พ่อกำลังตีตลาดอเมริกัน พ่อกำลังตีตลาดยุโรปพ่อกำลังตีตลาดอเมริกันอยู่ พ่อจะเร่งฐานขยายฐานการผลิต ก็คือง่ายๆพี่เพนช่วยพ่อหาตังค์นั่นแหละ ถามว่าตอนนี้พ่อเนื่องจากพ่อโกรธที่ป๊าโกรธที่เพนด่าป๊า ป๊าก็เลยไม่ได้ให้ตังค์เพนใช้ เพนต้องขอโทษป๊าด้วยป๊าทำให้เพนต้องไปอุดฟัน นะคะ ถามว่าโรซี่กับซูจีทำไมถึงดังระดับโลกเพราะว่าน้องเขามีใบหน้าใกล้เคียงกับพี่เพนไง โรซี่กับซูจีแบ็คพิงอะ ทำไมซูจีกับโรซี่ถึงได้ดังอันดับโลกเพราะว่าเขามีใบหน้าเหมือนพี่เพนไง ถามว่าแล้วน้องลิซ่าวงแบ็คพิงเขาดังไหมเขาก็ดังแต่เขาดังสู้ซูจีกับโรซี่ไม่ได้ นะคะเพนก็จะบอกให้รู้กันนั่นแหละเขามีใบหน้ารูปร่างผิวพรรณเหมือนพี่เพนเนี่ยน้องวงแบ็คพิงอะ ถามว่าน้องเขามีใครเป็นไอดอลเขามีพี่เพนเป็นไอดอล แต่คนเกาหลีทั้งประเทศทำศัลยกรรมหน้าตาเหมือนพี่เพน เนื่องจากมีพี่เพนเป็นไอดอลรวมถึงดาราจีนคือเด็กเกาหลีแทบจะทุกคนจะก๊อปปี้หน้าตาพี่เพนซึ่งมันมาจากธรรมชาตินะมันมาจาก natural มันไม่ใช่การ fake ทำศัลยกรรมขึ้นมา คือ หลายๆคนที่เป็นเด็กใหม่เกาหลีไม่ว่าจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปหรือวงการบันเทิงเกาหลีคือพึ่งมีดหมอทุกคนให้หน้าตาเหมือนพี่เพนมากที่สุด ใช่นั่นคือคนเกาหลีมันเป็นชาตินิยมก็คือหน้าตาพียา ถามว่าพี่เพนเป็นบุคคลของประเทศเขาไหมก็พี่เพนมีเชื้อสายเกาหลี มีเชื้อสายมาจากย่า ย่าเป็นคนญี่ปุ่นเกาหลี ป้าปู่เป็นคนจีนชาวไต้หวัน มีเชื้อสายมาจากไทเฮา นะคะแล้วชาวจีนชาวไต้หวันดาราในวงการบันเทิงเขาก็จะทำหน้าตาเหมือนพี่เพน คือจะก๊อปปี้หน้าตาพี่เพนจะเห็นว่าดาราจีนดาราเกาหลีหน้าตาเหมือนพี่เพนเยอะมากเลยเด็กใหม่ๆเกิดใหม่ ล้วนมาจากการทำศัลยกรรมอย่างนั้น นะคะ ถ้าถามเหมือนสุดๆเลยใครก็คือซองเฮเคียว พี่เขาก็ทำศัลยกรรม พี่เขารู้สึกว่าจะอายุมากกว่าพี่เพน3 ปีหรือ4 ปีเนี่ยแหละ นะคะห่างกันไม่กี่ปีเอง เอาวันนี้พี่เพนคุยเท่านี้นะคะสรุปแล้วนะคะที่พี่เพน ทำไมถึงรับงานวีเจทำไมไม่ขอตังค์พ่อไม่ขอตังค์สามีใช้คืออยากหาเงินด้วยตัวเองอะ รู้ว่าเดี๋ยวพ่อก็ต้องเซลของ Lazada ให้เดี๋ยวพ่อก็ต้องจ่ายค่าของ Lazada ให้พี่เพนดีแหละ ป๊ารู้ว่าพี่เพนชอบสั่ง Lazada แล้วพี่เพนก็ต้องขอโทษด้วยที่ด่าว่าป๊าด่าว่าสามี I love you ป๊าป๊าป๊า I am sorry สิ่งที่หนูทำลงไปหนูรู้ว่ามันผิดนะป๊าแต่หนูก็จะไม่ทำร้ายจิตใจป๊าอีกแล้วเพราะหนูโกรธมากที่ป๊าให้หนูไปอุดฟันจนหมอฟันจะไม่ยอมอุดฟันให้หนู หนูเครียดมากหมอฟันจะไม่ยอมอุดฟันให้หนูแต่ในที่สุดเขาก็ยอมอุดให้หนูจนได้ เขาบอกว่าหนูต้องไปเสียค่าเอ็กซเรย์ต้อง200คือหนูเครียดมากนะป๊าแค่น้องเขาบอกว่าจะไม่อุดอยากเขาไม่อยากอุดฟันให้หนูเลยมันยาก หนูไม่อุดฟันแล้วหนูทรมานมากเรื่องป๊าทำฟันหนูผุอ่ะ หนูรักป๊านะป๊าคือป๊าอย่ามายุ่งกับฟันในปากหนูได้ไหมป๊าอย่าทำให้มันผุได้ไหมป๊าอย่าให้หนูไปพบหมอฟันอีกเลยอะ หนูไม่อยากเจอการอุดฟันหรือการถอนฟันอะหนูพยายามรักษาฟันให้มันสวยๆดีๆมาโดยตลอดเพราะหนูต้องใช้ฟันในการทำงานอะ หนูต้องใช้ฟันในการกินข้าวแล้วก็ชีวิตประจำวันนะป๊า มันแค่อยากมีฟันสวยๆนั่นแหละ หนูรักป๊านะรักพี่ลีมินโฮรักพี่วิทย์พี่ลี่ หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ขายตัวหนูจะไม่นอกใจ ปล่อยให้หนูทำงานไปเถอะพี่ก็ไม่โทรมาพี่ไม่โทรมาพี่ไม่เพิ่มหนูเป็นเพื่อนในไลน์ หนูไม่รู้จะติดต่อพี่ได้ยังไงหนูไม่มีเบอร์โทรศัพท์พี่ หนูพยายามหาเบอร์โทรศัพท์พี่แล้วแต่หนูก็หาเบอร์ไม่เจอ หนูไม่มีเพื่อนในหนูไม่มีพี่เป็นเพื่อนในไลน์พี่มาหาหนูพี่ก็ไม่พูดกับหนูที่หนูไม่ชอบผู้ชายคุยเก่งเนื่องจากหนูรำคาญตูนตูนโทรเคยเป็นเพื่อนหนู หนูเป็นเพื่อนกับตูนมา3 ปีตูนโทรมาตอน5 ทุ่มมั่งเที่ยงคืนมั่งหนูก็รอรับโทรศัพท์ตูนกว่าตูนจะวางก็ตี 3ตี 4บางทีตูนไม่ยอมวางคุยชั่วโมง2 ชั่วโมงหนูชวนหนูคุยนู่นคุยนี่คุยอะไรก็ไม่รู้ ตูนยังว่าหนูเลยว่าเป็นคนอ้วนดัดเสียงตอนนั้นหนูเอารูปสาวแขกที่พ่อให้มาเป็นหนูมาหลอกว่าเป็นหนูมาให้ตูนดูตูนก็คิดว่าหนูเป็นแค่เพื่อนพอเจอตัวจริงหนูนัดเจอตูนที่ฟิวเจอร์ตูนชวนหนูไปนอนด้วยตูนกะจะฟันหนู ตูนคิดกระทั่งถึงก็จะแต่งงานกับหนูเลยอะ ตูนชวนหนูไปนอนด้วยตูนบอกว่าถ้าหนูไม่นอนกับตูนไม่เป็นเมียตูนตูนก็จะไม่คบหนูเป็นเพื่อนจนหนูตัดสินใจเอาตูนออกจากชีวิตแล้วก็ไม่เคยมาเจอตูนอีกเลยจนหนูตูนเจอตูนในร่างใหม่ที่โรงงานดินน้องดาตูนทำศัลยกรรมและกลายเป็นคนหล่อ ตอนนี้ตูนเป็นคนรวยแล้ว รู้ว่าตูนหล่อขึ้น แม้กระทั่งเอกชัยเพาะบุญหนูก็เจอที่โรงงานนินดวงดา รู้ว่ามันแก่ขึ้นรู้ว่ามันอ้วนขึ้นดำขึ้น มันก็ไม่หล่อมันตั้งแต่สมัยเรียนปิยชาติแล้วอะ คนที่น้องฟ้าให้หนูเป็นแม่สื่อให้อะ อยากคบกับเอกอะ ผลที่สุดก็ชอบหนูอะที่หนูตัดสินใจไปเรียนโรงเรียนเทรัสเพราะหนูรำคาญพิเชษ ชอบมายุ่งกับหนูในรถตู้ ชอบมายุ่งกับหนูในรถบัสหนูอยากไปพ้นจากพิเชษหนูก็เลยหนีไปธัญรัตน์ หนูตัดสินใจไม่เรียนต่อปิยชาติเลยหนูจะต้องเข้าธัญรัตน์ให้ได้ หนูอ่านหนังสือก่อนจะทำข้อสอบเข้าธัญรัตน์จนหนูสอบได้อันดับหนึ่งของสายศิลป์คำนวณ ที่แรกหนูตั้งใจจะเรียนวิทย์คณิต หนูคิดว่าเป็นหมอฟันเป็นหมอ มันก็สู้เป็นนักธุรกิจไม่ได้ เป็นหมอขั้นต่ำรายได้มันอาจจะสูงสุดเป็นหลักล้านถ้าเราเป็นนักธุรกิจเราจบเศรษฐศาสตร์บริหารปริญญาโท หนูวางแผนไว้แล้วว่าหนูต้องต่อตรีที่รามนะต้องต่อโทที่รามนะหนูต้องต่อมหาวิทยาลัยสุโขทัยนะ ถ้าหนูจบขึ้นมาหนูได้เป็นผู้จัดการบริษัทเป็นผู้ช่วยผู้จัดการกรรมการผู้จัดการบริษัทการบินไทยเพราะตอนนั้นน้าลมทำงานอยู่ หนูต้องเป็นเด็กฝึกมาจากผู้ช่วยผู้จัดการแผนกก่อน แล้วหนูจะไต่เต้าขึ้นไปเป็นประธานบริษัทการบินไทย หนูจะไปครอบครองอาณาจักรบริษัทการบินไทยในอนาคตตอนหนู40กว่าปี วางแผนที่จะเป็น CEO บริษัทการบินไทยหนูวางแผนที่จะซื้อธุรกิจบริษัทในไทย ขนาดทุกวันนี้ งานที่หนูทำอ่ะ หนูเคยทำมาได้แล้วหนูเอาเงินบริษัท Facebook มาได้ 61,000 กว่าล้าน จนผู้จัดการบริษัท ธนาคารกสิกรไทย เอาเงินของหนูที่หนูได้มาจากบริษัท Facebook ทำเรื่องซื้อกองทุนให้หนูกับบริษัทไทยพาณิชย์ เพราะเงินมันหารสอง วันเดียวผู้จัดการ ซื้อกองทุนให้หนูเพราะอยากผูกมัดกับหนูเกี่ยวกับธนาคารอยากให้หนูเป็นลูกค้าเขา อยากให้หนูลงทุนในกองทุนเรื่อยๆเอาเงินของหนูมาหมุนเวียน ซึ่งผู้จัดการบริษัทการธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์ ซื้อหุ้นให้หนูเองซื้อกองทุนหนูเอง ตอนเนี้ย ในไทยพาณิชย์อ่ะหนูมีเงินเก็บอยู่400กว่าล้านเงินที่ได้มาจากกองทุนอ่ะ แล้วก็กสิกรไทย 12,000 กว่าล้าน และอนาคตมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอหนูลงทุนหุ้นที่มันได้อีก20ปี30ปีข้างหน้าก็คือมันจะเป็นกรรมสิทธิ์ของหนูแต่จะเป็นรายได้เฉลี่ยแต่ละปีแต่ละปี คือหนูวางแผนไว้แล้วอะ วางแผนทุกอย่างอะ พี่เอวาบอกวิธีการโกงเงินบริษัท Facebook ต้องปลดรหัสถอดล็อก ลอการิทึมด้วยการแผนสร้างโลกบนดาวอังคาร พี่เอวาเป็นคนสอนหนูเป็นคนเพนต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้นะ หนูเพนต้องใช้โทรศัพท์สี่เครื่องนะเพนต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ เพนต้องใช้โน้ตบุ๊ก คือพี่เอวาเป็นคนสอนเพน เรื่องแผนการสร้างโลกบนดาวอังคาร เพนใช้โน้ตบุ๊กเขียน พี่เอวาสอนเพนนะ เพนใช้โทรศัพท์สี่เครื่องแหละ แผนการสร้างโลกบนดาวอังคาร เพนทำอย่างงู้นอย่างนี้นะ เพนใช้เวลาแป๊บเดียวเพนได้เงินธนาคารมาแล้ว พี่วาสอนทุกอย่าง เอาเงินบริษัท Facebook มาได้ มีคนถามว่าพี่เพนไปทำอะไรบริษัท Facebook เดี๋ยวนี้ไม่มีใครมาด่าพี่เพนแล้วเรื่องให้พี่เพนบอกว่าให้เลือกทักษิณกลับมาไทย คนข้างบ้านก็ หยุดด่าพี่เพนคนไทยก็หยุดด่าพี่เพนทำไมคนไทยต้องการทักษิณ เพราะต้องการหวยบนดิน นะคะเนี่ยแหละคือคนไทยต้องการทักษิณคนไทยต้องการหวยบนดิน แต่ถามว่าเมื่อไหร่ลุงตู่จะลาออกถึงเวลาเขาก็ไปอ่ะเลือกตั้งใหม่เขาก็ไปอ่ะ ตอนนี้ค่อยใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเขากินเปอร์เซ็นต์อยู่ เขากินภาษีอยู่กินเปอร์เซ็นต์อยู่เขามีอำนาจอยู่ คือคนที่วางแผนทุกอย่างก็คือทักษิณเนี่ยอยู่เบื้องหลัง ทักษิณอยู่เบื้องหลังจะกลับไทย พรรคก้าวหน้าก้าวไกลมาจากทักษิณนั่นแหละ ทักษิณต้องการกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ก็ให้หลานเขาธนาธรเป็นนายกรัฐมนตรีพี่เบนก็จะเหนื่อยลุงแมวบอกว่าลุงแมว หนูขอไม่มีเงินเดือนนักเรียนนักศึกษาเดือนละ 2,000 ได้ไหมรายได้ต่อเดือนเพราะว่าประชาชนเสียภาษีเยอะบอกลุงแมว อย่า ถ้าช่วยเหลือผู้สูงอายุเดือนละ 2,000 กับผู้พิการเดือนละ 2,000 ได้จริง เพราะว่าเขาทำงานหาเงินได้น้อยอะไรเงี้ยแต่ว่านักเรียนนักศึกษาเดือนละ 2,000 ทุกเดือนประชาชนเสียภาษีเยอะและซื้อของแพงบอกลุงแม้ว่าอย่าขึ้นค่าแรงขั้นต่ำได้ไหมสงสารผู้มีรายได้น้อยแล้วก็คนฐานะปานกลาง คือคนรวยเขาเสียภาษีแพงเขาซื้อของแพงเขาก็ไปใช้ของของต่างประเทศอะไรเงี้ยไม่นิยมแบรนด์ไทยอ่ะ ก็บอกลุงแมวแล้ว บอกว่าลุงแมว อย่าเพิ่งมีหวยบนดินประเทศเรายังไม่พัฒนานะลุงแมว อาจจะมีคาสิโนบนดินในโลกโทรศัพท์ต่อโลกโซเชียลโลกออนไลน์ก่อนก็ได้ คือมันยังไม่ได้นะลุงแมวอะไรก็บอกลุงแมวแล้วเราแจกนักเรียนนักศึกษาไม่ได้นะหัวละ 2,000 ทุกเดือนอะนักเรียนนักศึกษามี เราให้นักเรียนนักศึกษาเรียนฟรีกันทั้งประเทศรัฐบาลมันจะทุ่มงบให้กับนักเรียนนักศึกษาและจะเก็บภาษีประชาชนแพงขึ้นประชาชนต้องซื้อของแพงนะลุงแมว มาถ้าบริษัทเอกชนเสียภาษีแพงอะประชาชนต้องซื้อสินค้าแพง และได้ปริมาณสินค้าที่น้อยลงและนักลงทุนชาวต่างชาติเขาก็จะไปลงทุนประเทศอื่นนักลงทุนในไทยก็จะไปลงทุนในประเทศอื่นถ้าเราขึ้นค่าแรงขั้นต่ำไม่มาลงทุนในไทยนะลุงแมว และตอนนี้คนไทยก็จะตกงานกันเศรษฐกิจมันก็จะทรุด อยากให้ลุงแมวมีนโยบายแบบลุงตู่ก็คือแจกเงินประชาชนให้ชิมช็อปใช้ให้ประชาชนซื้อของฟรีอะไรเงี้ยให้ประชาช่วยเหลือประชาชนน่ะ มีนโยบายคนละครึ่งแบบลุงตู่อะไรเงี้ยอยากให้ลุงแมวสานต่อนโยบายรัฐบาล ลุงแมวเขาบอกโอเค เมื่อถึงเวลาลุงตู่เขาจะไปเองคุณไม่ต้องมาไล่เขาหรอก เขาจะไปเอง นะคะ ก็บอกลุงแมวแล้วเราต้องช่วยคนจนก่อนนะเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยก่อนให้เขาลืมตาอ้าปากได้ก่อนนะลุงแมวอยู่ในสังคมได้โดยที่เขาไม่ต้องคิดสั้นฆ่าตัวตายหรือไม่ได้อยากได้ร่างหนูเพื่อที่จะไปขายตัวดารานักร้องเกาหลี ดาราไทยเอาเงิน10 ล้าน20 ล้านน่ะ คือเราต้องช่วยคนจนก่อนนะลุงแมวให้เขาลืมตาอ้าปากได้ก่อนเราต้องช่วยคนฐานะปานกลางให้เขามีเงินก่อน เราต้องช่วยเขามีงานทำก่อน นะคะแล้วบอกลุงแมวแล้วเราต้องช่วยเขาก่อน ไม่งั้นเขาคิดสั้นฆ่าตัวตายทั้งประเทศอยากเป็นลูกสาวหนู จะมีแต่คนตายคนที่อยากเป็นโควิดตายอยากเกิดมาเป็นลูกหนูนะลุงแมวทำไมเขาอยากตายคือเขาอยากตายเองเขาอยากเป็นลูกหนู อยากเป็นลูกพี่วิกพี่ลี่พี่ลีมินโทเจอรี่อยากเป็นลูกหนูอยากเป็นลูกสาวหนูนะลุงแมวตายกันบานเลยคนไทยอ่ะ ตายกันหมื่นให้เพราะคือเขาอธิษฐานเป็นลูกสาวหนูลูกชายหนูนะลุงแมว คือหนูก็บอกลุงแมวแล้ว คือเราต้องช่วยคนจนก่อนช่วยคนฐานะปานกลางช่วยประชาชนก่อนให้เขาลืมตาอ้าปากได้ก่อน เหมือนที่ลุงตู่ช่วยคนจนช่วยคนฐานะปานกลางให้ลืมตาอ้าปากได้ บอกลุงแมวแล้ว เราอย่าเพิ่งไปเก็บภาษีประชาชนแพง แล้วโควิดมันระบาดด้วยเนี่ย นะคะเอาวันนี้พี่เพนคุยเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ คืออยากให้ประเทศพัฒนาได้เราต้องช่วยคนจนช่วยทันฐานะปานกลางให้ลืมตาอ้าปากได้ให้มีชีวิตอยู่ได้มีกินมีตังใช้ไปวันๆมีชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่เป็นหนี้สาธารณะเพิ่มมากขึ้น ไม่เป็นหนี้นอกระบบ เราต้องช่วยเขาก่อน ประเทศจะได้ไม่มีความเหลื่อมล้ำทางสังคม นะคะ เราต้องมีงานให้เขาทำ มีกิจกรรมให้เขาทำ รณรงค์นโยบายเกี่ยวกับเรื่องลดการเล่นหวยเล่นการพนัน อบายมุขต่างๆ นะคะเราต้องช่วยเขามีงานทำเศรษฐกิจมันถึงจะพัฒนาได้ คนรวยก็เราก็ต้องช่วยเขารวยยิ่งขึ้นมากเกินไปเพราะพี่เพนเอาแนวคิดของอาดัมสมิธ นักเศรษฐศาสตร์อันดับหนึ่งของโลกบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์มาบริหารกิจการเพื่อให้ประเทศเราเป็นประเทศที่มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเหมือนไต้หวันเกาหลีและจีน ในตอนนี้ เพราะพี่เพนจบเศรษฐศาสตร์โดยเฉพาะ รู้ว่าอดัมสมิธคือเศรษฐศาสตร์ประเทศ ทุนนิยมนะคะ ก็คือประเทศก็คือ demand กับ supply นะคะ demand กับ supply จะต้องเท่าเทียมกัน demand กับ supply ต่างกันได้ไหมไม่ได้ต้องเท่าเทียมกัน ต้องไล่เลี่ยกันหรือไม่ต่างมากกว่ากันไม่น้อยกว่า1 ใน 2นะคะ เราต้องช่วยกันก่อนนะคะ มากมาความเส้นความยากจนหรือเส้นรอเล็บมันจะได้น้อยเกินไป เราต้องช่วยเริ่มจากการช่วยคนจนช่วยผู้มีรายได้น้อยก่อน อันดับแรกเราจะต้องกำจัดโควิดก่อนให้ออกไปจากประเทศนี้ ให้คนมาเลิกถอดหน้ากากกันทั้งประเทศเพื่อให้ประชาชนใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเขาจะได้เห็นดาราที่เขาชื่นชอบตัวจริง ไม่ใช่ว่าเห็นไหนหน้ากากปิดหน้าปิดตาไม่เห็นเขา บางคนก็ชื่นชอบเขาอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะคุยนานหน่อยนะแต่ความจริงแล้วคือพี่เพน เป็นคนไทยเป็นหลานยีกำไล หลานยีกำไลเอฮาเกตนะคะ แต่ปัจจุบันแกเปลี่ยนชื่อเป็นเยวานีเอฮาเกตนะคะแกแต่งงานกับคุณตาโรเบิร์ตเอฮาเกต นะคะ คือเป็นลูกสาวของพี่ชม ชมพู่อารยาเอฮาเกตหรือแม่ชม แกเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้าน นะคะ อยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยว่า เป็นมีสายเลือดไทยแล้วลูกแนงกับป้ารักก็เป็นคนไทยแท้ นะคะ สวัสดีค่ะ